มาฟังดวงชะตานะคะของชาวราศีพฤษภกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภในการทำนายดวงนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะดวงของผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าใครที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นแนวทางประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ เรามาดูค่ะชาวราศีพฤษภจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่ะ มาดูค่ะ อธิษฐานจิตไปพร้อมกันนะคะ สำหรับใครที่เกิด เป็น ในช่วงของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนี่ไพ่ขึ้นมานะคะ ความอึดความถึกความอดทน มาดูซิค่ะว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่จะบอกอะไร อ่ะ มาดูค่ะ ความสบายใจ นะคะ ขึ้นมา โดยองค์รวมเมื่อชาวราศีพฤษภนะคะ เปิดไพ่มานะคะ อ่ะ โอเคนะคะ มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องของงานเงิน เนาะ ก็ข่าวดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคะ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ในกลุ่มของใครที่ตกงานนะคะ กลุ่มของใครที่ตกงานเนี่ยหมอพิมพ์มองว่าจะมีโอกาสได้งานนะคะ มีคนนำงานมาให้ มีโอกาสได้สัมภาษณ์ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มของคนว่างงานจริงๆนะคะ นะ หรือว่าจะหางานเพิ่มก็ตามนะคะ ถ้ามีงานอยู่แล้วนะคะ งานที่เหมาะเนี่ยก็จะเป็นงานที่เราค่อนข้างที่เราจะชอบแล้วเราจะรักนะคะ มีอิสระในการทำงานมากขึ้นนั่นแหละนะคะ ดีค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่แบบขึ้นมาเซตนี้ดวงดูองค์รวมเนี่ย ชาวราศีพฤษภดวงดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแถมเราจะมีโชคลาภด้วยชาวราศีพฤษภนะคะ สำหรับใครฟังแล้วพอมีกำลังใจอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กด subscribe ให้หมอพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ ชาวราศีพฤษภข่าวมาฟังดวง ข่าวดีสำหรับใครที่สมัครงานไว้มีโอกาสได้เรียกสัมภาษณ์นะคะ มีโอกาสได้ไปสำหรับใครที่แบบ ไปเรียนรู้งานอะไรใหม่ๆก็ได้ การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ จะได้คำปรึกษามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวเรื่องของไอเดีย เออ เป็นจังหวะที่ดีค่ะนะคะ โดดเด่นมากๆ ตัวของคุณเองมีศักยภาพนะคะ ในการที่เราจะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นไอเดียนะคะ หรือว่าการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานสายอาชีพใดก็ตาม ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ดีนะคะ จะได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะ จากคนในที่ทำงานเดียวกัน หรือแม้กระทั่งมาจากศักยภาพของคุณ บางคนอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง นะคะ หรือหนึ่งอาชีพ สองอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์ งานออนไลน์นะคะ หรือว่างานที่เปิดตัวสินค้าใหม่ๆก็ตาม จะมีคนนำงานและนำเงินมาให้นะคะ อันนี้เป็นข่าวดีที่สุดเลยนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะ ต่อมาถ้าเกิดว่าใครที่เป็นลูกจ้างประจำนะคะ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ นะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ ที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณ หรือเอื้ออำนวยทำให้คุณทำงานมีความสะดวกความสบายมากขึ้น บริวารคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือคุณอยู่สิ่งแวดล้อมใดก็ตามในกลุ่มงานของคุณนะคะ ในกลุ่มเพื่อนฝูงของคุณ ก็มีโอกาสที่เขาเหล่านั้นน่ะจะมาสนับสนุนคุณ แต่เสียอย่างเดียวนะคะ ในเมื่อคุณต้องระวังเกี่ยวกับใครที่เป็นหุ้นส่วน นะคะ ใครที่ทำงานแล้วมีหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนของคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารและมีมี มีการเอาใจนะคะออกห่างนะคะ จาก ความรู้สึกหรือว่าเอาใจเอาห่างเกี่ยวกับเรื่องของแบบความเป็นมิตรอะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะ หุ้นส่วน หุ้นส่วนมีใครบ้าง อาจจะเป็นถามว่าเป็นคนรักได้ไหม เป็นเพื่อนได้ไหม เอาเป็นว่าใครที่ร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันนะคะ เผลอๆอาจจะต้องตัดตัวหรือคุณจะต้องทำคนเดียว แต่ในขณะเดียวกันไม่ต้องกลัว คุณจะมีแบ็คดีนะคะ แบ็ค แบ็ค หมายถึงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของคุณยังไงก็ยังมีแรงสนับสนุนที่คุณสามารถที่จะไปต่อได้ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ระวังอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องของแบบงานบางอย่างมันก็เสร็จแหละ งานบางอย่างไม่สำเร็จ บางคนอาจจะมีเรื่องที่ต้องแบบเสียบริวารไป แต่อาจจะมีบริวารใหม่เข้ามาทดแทน หรือมีหุ้นส่วนอื่นเข้ามาทดแทนก็ได้ นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะแก้ไขไปได้ไหมนะคะ เอาเป็นว่าคุณไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้ลำบากใจอะไรมากมาย ต่อให้แบบหุ้นส่วนของคุณหายไปนะคะ หรือใครที่ทำงานร่วมกับเราแบบหายไป หรือว่าทำให้เราต้องทิ้งงานให้เราคนเดียว แต่ว่าศักยภาพของชาวราศีพฤษภสามารถแก้ไขได้ ถ้าเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะคะ ค้าขายดีค่ะ มีกำไรค่ะ ต้องขยันนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนชาวราศีพฤษภในรอบของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันเหมือนว่าคุณจะอาศัยแบบเขาเรียกว่าความสบายใจ ถ้าวันไหนฉันสบายใจฉันก็จะทำ แล้วทำมาได้ดี ถ้าเกิดวันไหนเครียดๆคุณก็ไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจทุกวันแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าปัญหาทุกอย่างนะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าคุณพบเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่า มีมีทักษะมีความคิดนะคะ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ มีความคิดดีๆออกมามากขึ้น ใครจะศึกษา ใครจะเรียนต่อลูกหลานใคร ก็ถือว่ามีการวางแผนที่ดีได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ นี่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีเนาะ เอาเป็นว่าดีเลยค่ะนะคะ ค้าขายก็ได้กำไรจ้านะคะ มันเหมือนว่าชาวราศีพฤษภอะ อยากจะทำอะไรแล้วเนี่ย คือต้องเอาให้ได้นะคะ แต่ก็จะมีบ้างนะคะ มีบ้างที่แบบจะตัดสินใจก็ยังห่วง ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ แต่ว่าเป็นงานกลุ่มงานที่จะต้องมีการซิกแซก มีการวิ่งเต้นดี การสอบผ่านลูกหลานใครบริวารที่จะไปสอบไปติดต่อนะคะ ไปเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้หมดเลย ตัวคุณจะมีพลัง นะคะ มีอำนาจมีศักยภาพนะคะ ที่เราจะไปเจรจาไปพูดคุย แล้วก็มีโอกาสที่เราจะแบบประสบความสำเร็จประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าลุยเลยค่ะในช่วงของเดือนนี้ หมอพิมพ์มองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่เราจะทำอะไรก็ได้นะคะนะ เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย จะเน้นเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์มากขึ้นนะคะ รายได้นะคะ เอาเป็นว่าคุณอยากที่จะลงทุนต่อยอด เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย ถ้าคุณจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศในประเทศได้หมดเลยค่ะนะคะ เป็นจังหวะที่ดีค่ะ แม้กระทั่งใครที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของเกษตรกรนะคะ เกษตรกรการค้าขายนะคะ ก็ผลผลิตของคุณก็จะเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ เป็นจังหวะที่ดีเราได้ราคาดีด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมาเลยค่ะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินพอเราได้มาเยอะ บางคนจะมีโชคลาภนะคะ ก็มีโอกาสใช้เงินเยอะเช่นเดียวกันนะคะ เงินเข้ามาแล้วออกไป เพราะว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีพฤษภจะจ่ายง่าย บางคนจะจ่ายไปเกี่ยวเรื่องของความสวยความงามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสินค้าเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ หรือรวมถึงการตกแต่งบ้านตกแต่งออฟฟิศนะคะเฟอร์จงเฟอร์นิเจอร์ที่มาประดับนะคะ ร่างกายเช่นสร้อยแหวนเพชรเงินทองนะคะ ถ้ามีศักยภาพเนี่ยชาวราศีพฤษภซื้อได้ หรือบางคนจะลงทุน ถ้ามีเงินก้อนหนึ่งจะไปซื้อทอง จะไปทำอะไรก็ได้ เพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่จะได้ผลกำไรในระยะยาวที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ระยะสั้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน เอาละค่ะนะคะ การเงินไม่มีปัญหาค่ะคุณคะ ต่อให้มีปัญหาก็แก้ไขได้ เอาเป็นว่าดี ต่อมาเรื่องความรักค่ะ คนโสดจริงๆจะพบรักใหม่นะคะ จะพบรักใหม่ มีคนเข้ามาบอกรัก มีคนเข้ามาสารภาพรักนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น คุณจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ทรงผมรักษาทรวดทรงองค์เอวโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะดูแลตัวเองนะคะ ห่วงความสวยความงาม หรือบางคนจะไปทำสวยก็ได้หมด ว่าจะเป็นเปลี่ยนสีผมตัดผมเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เปลี่ยนแนวกับเรื่องของการแต่งตัวหมอพิมพ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ เดินทางต่างประเทศได้ไหมได้เนาะ อ่ะมาดูค่ะ คนรัก ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คุณจะมีเกณฑ์ อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องแบบวางแผนหรือมีโปรเจกต์ร่วมกันกับคนรัก หรือบางคนจะสร้างหนี้เพิ่มกับคนรักได้ไหมได้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนนะคะ ทำงานด้วยกันต่อยอดธุรกิจด้วยกันนะคะ หรือจะวางแผนเกี่ยวเรื่องของการตกแต่งนะคะ ที่อยู่อาศัยบ้านออฟฟิศได้หมดเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ต่อมาจ้านะคะ มาดูคนโสดมาพิมพ์บอกไปแล้วนะคะ จะมีโอกาสพบรักใหม่นะคะ เจอการในการติดต่องาน เจอในคนที่ทำงานสายงานเดียวกันนะคะ ที่ดีลงานกันอยู่ก็จะมีโอกาสพบรักด้วย จะเป็นลักษณะของเรื่องของการงาน หรือจะมีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้ ถือว่าดีค่ะ เอาละค่ะมาฟังวันที่ดีของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ดีเกือบทุกวันเลยค่ะนะคะการติดต่อการเจรจานะคะหมอพิมพ์เน้นให้ใส่เสื้อผ้า accessory นะคะก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลโทนสีเหลืองโทนสีเบจได้เลยนะคะสีส้มได้ไหมม่วงได้ขาวได้ค่ะนะคะเหลืองก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับใครที่เป็นสายพญานาคนะคะการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคนะคะสายพระแม่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานถ้าเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นพ่อแม่ลักษมีพ่อแม่ อะไรที่อีกกับพระแม่ธรณีได้ไหมได้ค่ะนะคะแล้วก็จะมีใครอีกบ้างล่ะเจ้าแม่กวนอิมก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นท้าวเทพกับสตรีท้าวศรีสุนทรหรือว่าจะเป็นแม่ย่าโมก็ได้ นะคะได้หมดเลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเอาละค่ะ มีอะไรอีกบ้างหรือบางคนถ้าเกิดว่าจะไปพบปะไปพูดคุยผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือเน้นว่าให้ขอพรกับพระพิฆเนศ นะคะดีมากๆนะทิศที่ถูกโฉลกของคุณคือทิศตะวันออกและทิศเหนือค่ะทิศใต้นะคะทิศตะวันตกดีหมดทุกทิศเลยเอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภดวงดีมากสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอ่ะมีโชคค่ะนะคะจากคนรักนำมาให้ก็ได้หรือมาจากนะคะเลขที่บ้านของคุณนะคะหรือว่าตามเซนส์ของคุณที่คุณอยากซื้อเลยนะคะหรือเบอร์โทรศัพท์สามตัวหน้าเลขที่บ้านก็จะเป็นตัวกลางและสามตัวท้ายค่ะนะคะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่องานบ่อยๆก็มีโอกาสที่จะออกเช่นเดียวกันต้องตามนะคะ เอาละค่ะมีอะไรอีกบ้างนะคะทิศบอกแล้วสีบอกแล้วสุขภาพโดยรวมแข็งแรงนะคะโดยรวมแข็งแรงจะมีบ้างโรคเหน็บชานะคะหรือว่าบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเอี้ยวตัวเส้นเอ็นยึดแต่โดยรวมแล้วแข็งแรงจะผ่าตัดศัลยกรรมเสริมความงามก็ได้นะคะมีอีกอย่างหนึ่งสัตว์เลี้ยงให้โชคด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภนะจ๊ะเอาเป็นว่าดีค่ะคุณจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาคนที่คุณเข้าไปเจอข้อสัมผัสคนเหล่านี้ล้วนจะนำผลประโยชน์ นำความโชคดีนะคะนำโอกาสดีๆมาให้กับชาวราศีพฤษภแน่นอนเลขนับให้กันเลยค่ะเลขแปดสองหกค่ะและเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะและหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งรวมถึงสองหนึ่งด้วยนะคะและสองสามสามสองค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็สวยนะเอาที่เซนส์ที่คุณคิดว่าคุณชอบนะคะไม่ต้องตามทุกเลขก็ได้นะ เอาละค่ะมีอะไรอีกบ้างสุขภาพบอกไปแล้วมาดูไพ่อีกเซตหนึ่งจะบอกอะไรเราบางคนถามว่าจะขายที่ดินได้ไหมมีโอกาสขายได้นะคะแต่ก็ต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง พระองค์ใหญ่นะคะทางทิศเหนือของบ้านของคุณนะคะมาดูไพ่อีกอันหนึ่งหรือจะเป็นเทวรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นปางนั่งก็ได้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะนะ นะหรือว่าใครที่แบบช่วงของตรุษจีนที่ผ่านมามีการไหว้เทพเจ้านะคะใส่สีเยียขอความโชคลาภความโชคดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปอะไรที่คุณนับถือตามความเชื่อของคุณมีโอกาสที่จะนำโชคลาภมาให้เลยค่ะถือว่าเป็นดวงดีค่ะนะคะประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคด้วยนะคะมีจ้านะคะแต่ว่าโชคบอกวันที่ดีไปแล้วให้ซื้อช่วงไหนแบบไหนนะคะโดยเฉพาะใครที่รักษาศีลห้าเป็นประจำนี่บอกเลยแล้วว่าโชคของคุณมาแน่นอนจ้านะคะเอาละค่ะนี่คือดวงโดยรวม นะคะของชาวราศีพฤษภวันที่ดีบอกไปแล้วสัปดาห์ที่ดีของคุณสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองจะมีคนนำงานมาให้แน่นอนนะคะสัปดาห์ที่สามดีสัปดาห์ที่สี่ก็ดีเช่นเดียวกันขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนโชคดีแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ